สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai ดอทบล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ พอเก็บของที่เกสต์เฮาส์เรียบร้อยแล้วเราก็เดินลงมานะครับ จากที่พัก ตรงนู้นนี่ก็คือที่พักนะครับ ห้องจะอยู่เหมือนอยู่ตรงหน้าผาเลยนะครับ ที่เห็นเดินตามมาเมื่อกี้แวบๆคือมิสเตอร์ฮอตเซียนะครับ จาก ฮอตเซีย ดอท คอม ก็เดินพ้นหัวโค้งเนี่ยก็จะ ไปที่ตัวเมืองนะครับ ก็เดินไปเรื่อยๆ อาจจะได้ยินเสียงหายใจหน่อย เพราะว่าผมชอบติดนิสัยว่าเอาไอ้ตัวกล้องเนี่ยขึ้นมาจ่ออยู่ตรงใต้ๆจมูกนะครับ เพราะว่ามันเป็นระยะแบบประมาณ เกือบๆกับระยะสายตานะ งั้นเสียงหายใจจะดูแรงไปหน่อยนะฮะ แต่ยังไงก็ตามที่ตรงนี้เนี่ยจะอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลพันกว่าเมตรนะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่าเป็นเมืองตากอากาศของอ่าฝรั่งเศสที่ตั้งขึ้นมา เพราะว่าฮานอยเนี่ยหน้าร้อนก็ร้อนเหมือนกันนะฮะ เขาก็เลยมีที่ไว้ไปตากอากาศเป็นเขาเรียก hill station ก็คือที่พักตากอากาศของพวกเจ้าอาณานิคมเขา แต่ว่าอาคารวิลล่าเก่าๆเนี่ยที่เคยก่อสร้างอยู่ตรงนี้ถูกทำลายไปในสมัยสงครามนะครับ เพราะว่าทางพวกเวียดมินเนี่ยที่เขา ลุกขึ้นขับไล่ฝรั่งเศสเนี่ยหลังสงครามโลกที่สองเนี่ยเขาก็สู้รบกันบริเวณนี้กับ กองทหารฝรั่งเศสนะฮะแล้วก็ ทำให้ตัวเมืองถูกทำลายครับก็ พวกที่สร้างขึ้นมาใหม่นี้จะเป็นอาคารสมัยใหม่ อันนี้เดินเราถึงพ้นหัวโค้งมาถึงด้านหน้าฮะที่เดินไปข้างหน้านี่ก็คือมิสเตอร์ฮอสเซีย อย่างที่เล่าให้ฟังตรงด้านนี้เหมือนกับกำลังขยาย จะทำพื้นที่เพิ่มเติมฮะ เราเดินลงมาจากเนินตรงนู้นนะครับซึ่งเป็นที่พักของโรงแรมเฟืองวีนะครับ ที่ไปพักอยู่ ด้านนู้นก็จะมี มีโรงแรมที่พักเหมือนกันหลายที่แต่ว่า หลายแห่งที่เราเข้าไปถามนี่คือเขาไม่ได้เปิดนะครับเพราะว่าที่เรามาเนี่ยเป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวน้อยนะครับ ก็คือเป็นหน้าหน้าหนาวของเขาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคนฮานอยเลยไม่ค่อยขึ้นมาแต่ก็ขึ้นมานะครับก็มีมีมาบ้างครับ ก็จะขึ้นมาตากอากาศกันนี่ก็ที่เดินหายไปนู่นคือมิสเตอร์ฮอสเซียนะครับผมซูมเข้าไปให้เห็นว่า หมอกมันหนาขนาดไหนนะครับแล้วก็แกก็ค่อยๆเดินหายไปในหมอกนะฮะ เนี่ยครับกล้องซูมเข้าไป ระยะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรเนี่ยก็จะไม่เห็นกันละ หายไปในหมอกครับมีคนเวียดเดินตัดมาครับ